สวัสดีค่ะเพื่อนๆมาเจอกันอีกแล้วนะคะคลิปนี้บีก็ลงออกกำลังกายตอนบ่ายสอง <laughs> บ่ายสองด้วย เพิ่งตื่นค่ะก็เลยลงมาเนี่ยไม่มีใครเลยบ่ายสองอ่ะเป็นฟิตเนสที่คอนโดก็เลย มาทักทายเพื่อนๆก่อนที่จะวิ่งแหละ เขาบีอะว่าการออกกำลังกายอะมันดีที่สุดแล้วในการที่จะลดความอ้วนหรือว่าจะดูแลสุขภาพหรือว่า จะทำให้หุ่นกระชับขึ้นอะไรเงี้ย เพราะว่ามันลดได้เร็วกว่าอย่างอื่นนะ
การอดอาหารใช่ปะผอมก็จริงแต่แบบ มันก็ไม่กระชับอ่ะ
เหนื่อย บีอาจจะใช้การที่วิ่งอ่ะไม่ใช่เริ่มที่เดินก่อน5นาทีสลับวิ่ง8นาทีแล้วก็เดิน5วิ่ง8เดิน5วิ่ง8ทำแบบนี้ประมาณ
3-4 เซต ถึงจะได้
ทำทุกวันนะคะเพราะว่าถ้าใครทำอ่ะช่วงแรกมันจะเหนื่อยหน่อยแต่ว่าทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันจะไปเองมันจะแบบหายเหนื่อยไม่มันจะไม่เหนื่อยแต่ว่าช่วงแรกเป็นใครก็เหนื่อยค่ะก็อดทนกันนะ นี่ เนี่ยก็จะถามว่าใครเคยอะไรวะใครเคยสมัคร Fitness First บ้างอะอยากไปเล่น
น่ะอยากไป เรียนเต้นอะไรอย่างเงี้ย
เราชอบเต้นซิกเดียวซิกเดียว เหมือนหมาโดนน้ำร้อนเลย ดูวิวข้างนอกวิวสาวว่ายน้ำค่ะเลิศจ้าอุ้ย2 นาทีแล้วมาเร็วมาก คิดถึงเพื่อนๆนะคะก็กลับประมาณออกพรรษาเมื่อไหร่
กลับเดี๋ยวเจอกัน
บีบายไปแล้วนะคะบีบาย